ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการสอบทดสอบการศึกษาระดับชาตินอกระบบโรงเรียน เอเน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีผู้สิทธิสอบระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่ง คน เข้าสอบ หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเจ็ด คน เข้าสอบ ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบหก คน เข้าสอบ ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่แปด ณ โรงเรียนห้วยผึ้งพิทยาจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวประเสริฐดุลณี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีผู้มีสิทธิสอบจำนวน สองพันแปดร้อยแปด รายวิชา เข้าสอบ สองพันหนึ่งร้อยสาม รายวิชา คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเก้า ณ โรงเรียนห้วยผึ้งพิทยาจังหวัดกาฬสินธุ์ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับกลุ่มผู้ไร้ที่พึ่ง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกันกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดกาฬสินธุ์ และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการประดิษฐ์ปิ่งปักผมจากทุง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้การทำกุหลาบใบเตย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้การดูดวง และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวประเสริฐดุลณีผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการวางแผน แนวทางเพื่อการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี สู่ห้องสมุดดิจิทัลไลบรารี ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง ร่วมกันกับคณะครูกศน.ตำบลนิคมห้วยผึ้ง ลงพื้นที่ในการหมุนเวียนสื่อหนังสือให้กับบ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้บริการกับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ งานภาคีเครือข่ายและงานนโยบายสำนักงานกศน.
ในวันที่ แปดถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นางอังคณารัตรีกูลตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้ารับการอบรมหลักสูตรการเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยสำนักงานกศน กลุ่มร้อยแก่นสาร ณ โรงแรมวสุจังหวัดมหาสารคาม ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอห้วยผึ้ง เข้ารับฟังการประชุมรับฟังนโยบายการปฏิบัติงาน จากนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นางสาวประเสริฐดุลยนี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอห้วยผึ้ง เข้าร่วมงานพิธีน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม คณะครูกศน.อำเภอห้วยผึ้ง เข้าร่วมพิธีถวายพวงมาลา ในวันน้อมรำลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ณ ลานพระบรมรูปทรงม้า หน้าที่ว่าการอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอห้วยผึ้ง ขอจบสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ